ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะยำยอดมะพร้าว อ่อนใส่กุ้งค่ะมาดูกันเลยนะคะยำยอดมะพร้าวอ่อนใส่กุ้งค่ะกุ้งสุกนะคะไม่ใช่กุ้งดิบไปดูกันเลยนะคะไปเลยค่ะ หากินยากหน่อยนะคะยอดมะพร้าว ยำยอดมะพร้าวอ่อนใส่กุ้งนะคะก็มีกุ้งลวกค่ะ กุ้งลวกแล้วก็ยอดมะพร้าวอ่อน พริกชี้ฟ้าแดงโขลกหยาบนะคะ มะเขือเทศหอมแดงหรือหอมแขกนะคะบ้านเคียใช้หอมแขกค่ะต้นขึ้นช่าย น้ำมะนาวเครื่องปรุงนะคะมีน้ำมะนาวมีน้ำปลามีผงชูรสแล้วก็น้ำตาลตัดรสหน่อยนะคะ แค่นี้นะคะมาทำกันเลยนะคะ ตั้งกะมังเลยค่ะ น้ำปลาใส่ลงไป พริกแดงพริกชี้ฟ้าแดงนะคะโขลกหยาบค่ะใส่ลงไปเลย ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแต่บ้านเคียชอบกินเผ็ด น้ำตาลแล้วก็ ผงชูรส น้ำตาลตัดรสนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำตาลมันก็ไม่นัวแบบมันจะแปร่งๆน้ำมะนาวค่ะใส่ลงไปเลยตามชอบ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะ เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยคนเลย คนให้น้ำตาลละลาย ชิมดูก่อนได้ถ้าเกิดว่ารสชาติไม่พอใจก็ปรุงใหม่ได้เติมได้ค่ะ โอเค พอใจในรสชาติแล้ว ก็ใส่ กุ้งลงไปเลยค่ะ กุ้งลวกนะคะ กุ้งก็ทำ แกะ เปลือกแล้วก็ตัดหนวดแล้วก็ผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นขี้ออกเส้นดำๆค่ะแล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูล้างให้สะอาดแล้วก็มาลวก ทำไม่ยากหรอกทำง่ายๆยอดมะพร้าวค่ะใส่ลงไปเลย ยอดมะพร้าวไม่ต้องลวกนะคะยอดมะพร้าวใช้สดๆเลยเพราะว่ากินสดได้ตำส้มตำก็ได้ มะเขือเทศ หอมแขกใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ สีสันน่ากินมาก สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ ขอกระมังหน่อย <laughs> แล้วก็ตามด้วยใบขึ้นช่ายโรยลงไป จะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ ใส่จานใหญ่เลย น่ากินมากเลย ทำเองก็น่ากินเองเลย อร่อย โอ้ยน่ากินจังเลย จริงๆค่ะ เพื่อนๆ น่ากินจริงๆ เคียชิมให้ดูไหมล่ะ น่ากินมากเลยดูสิ มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำยอดมะพร้าวอ่อนกับกุ้งนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวเคียจะชิมให้ดูเลยว่าอร่อยจริง ทำเองก็อร่อยเองต้องกินด้วย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ ยอดมะพร้าวกับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มะเขือเทศค่ะ อร่อย ยอดมะพร้าวกรอบมาก มาค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันกับเคลียร์นะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เต็มปากโทษทีนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ